สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะคลิปนี้นะคะพี่ปูขอพาออกนอกสถานที่นิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเบื่อครัวแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้ท่องเที่ยวไปไหนนานแสนนานนะคะคลิปอาจจะไม่น่าดูนักนะคะในคลิปนี้แต่ว่าขอให้ดูค่ะจะได้รู้ว่าอีก2คลิปที่ต่อจากนี้นะคะพี่ปูจะทำอะไรให้ดูนะคะไปชมกันเลยค่ะถึงที่พักแล้วนะคะถึงที่พักแล้ว ดูบรรยากาศรอบๆหน่อยเป็นไงคะ ตอนนี้อยู่ในกระโจมนะคะอยู่ในกระโจมนะคะ มองไปข้างล่างเลยนะคะ วิวนะคะไม่รู้ว่าวันนี้จะมีโอกาสได้เจอหมอกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวก็รู้นะคะรอลุ้นกันนี่เป็นสภาพ ภายในกระโจมนะคะ อ่างล้างหน้าค่ะ ห้องอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อด้วยห้องส่วนตัวค่ะส่วนตัวนี้นะคะชักโครกค่ะ เอาละนะคะวันนี้นะคะทริป PUPUN นะคะไม่ต้องมีอะไรมากนะคะมีแค่ถังสีเหลือง1ใบกับกระเป๋า1ใบมาดูสิคะว่าพี่ปูมี ของเหมือนโดเรมอนอะไรบ้างเลยนี่เลยค่ะพี่ปูอวดเตาหมูกระทะนะคะออกมาใหม่ๆนะคะสำหรับ2คนนะคะนี่พี่ปูจะกินหมูกระทะกะเธอแล้วนะคะวันนี้นะคะมีกรรไกรไข่ผ้าไหม มากับครัว PUPUN นะผู้ชมไม่ต้องกลัวอดนะคะเห็นไหมคะเมนูที่พี่ปูเตรียมมานะคะมีทั้งไส้หมูย่างนะคะเบคอนนะคะ3ชั้นนะคะสันคอหมูนะคะแล้วก็แฮมนะคะแล้วก็เนื้อนะคะเนื้อที่พี่ปูตุ๋นมาแล้วเพราะว่าพี่ปูกลัวว่าจะเหนียวนะคะไข่1ใบวางไว้บนโต๊ะนะคะพี่ปูพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะคะเหตุผลในการเตรียมมาเองครั้งนี้บอกได้เลยนะคะว่าไม่ใช่เพราะความงกนะคะการเที่ยวในยุคโควิดเราต้องระมัดระวังตัวค่ะ พี่ปูใส่น้ำเลยนะคะ กระทะนี่เล็กชนิดที่ว่าถ้าใครหยิบของอีกคนอีกคนจะตีมือทันทีนะคะของใครของมันนะคะห้ามแย่งกันนะคะนี่นะคะพี่ปูใส่น้ำซุปนะคะที่เตรียมมาจากบ้านนะคะเป็นน้ำซุปสุกี้ญี่ปุ่นที่ซื้อสำเร็จรูปนี่แหละค่ะแต่พี่ปูก็ใส่ถุงมาแบบพอพกง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องพกกลับบ้านนะคะพอเหมาะพอเหมาะนะคะ หลายๆคนคงเหมือนพี่ปูนะคะเราเที่ยวไม่ได้มาหลาย เวลาแล้วนะคะวันนี้ที่พี่ปูออกเดินทางเนี่ยนะคะพี่ปูฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะคะแต่พี่ปูก็ยังต้องระมัดระวังโดยการ ใช้แมสปิดปากนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ไม่ลงในสถานที่ที่ คนเยอะนะคะพี่ปูก็มาพักที่ที่มันใกล้บ้านใช้เวลาไม่นานนะคะในการที่ขับรถแล้วถึงที่พักเลยนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นการลำบากลำบนถ้าสำหรับพี่ปูเนี่ยนะคะการทำอาหารเป็นเรื่องง่ายที่สุดนะคะพี่ปูไม่เคยคิดว่ามันลำบากนะคะแล้วมันสะดวกในสิ่งที่พี่ปูเอามาเนี่ยนะคะพี่ปูใส่ช่องฟิตที่บ้านไว้เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นน้ำแข็งนะคะแล้วเวลาเดินทางมาเวลาเราถึงสถานที่ที่เราต้องการเนี่ยนะคะทุกอย่างก็จะเริ่มใช้ได้ตามเราต้องการพอดีนะคะตอนแรกพี่ปูกะจะมาซื้อเอาข้างหน้านะคะแต่เวลาซื้อข้างหน้าเนี่ยมันต้องยกแพ็คเราไม่สามารถทานหมดแล้วก็ทานได้หลายอย่างนะคะเรามา2คนนะคะถ้าเกิดพี่ปูต้องซื้อหมู3ชั้นหรือว่าสันคอหมูแพ็คเดียวพี่ปูก็ได้กินอย่างเดียวถูกไหมคะแต่ของของพี่ปูเนี่ยมีอยู่ที่บ้านแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพี่ปูหยิบมาอย่างละนิดละหน่อยเท่ากับพี่ปูได้ทานของหลายชนิดหลายประเภทถูกไหมคะ ไส้ย่างของพี่ปูเริ่มกรอบแล้วนะคะแล้วพี่ปูก็ไม่ทันใจนะคะ ถอดฟอยล์ออกไปแล้วนะคะตอนนี้เฮียล้ำหน้าพี่ปูแล้วนะคะลุยไม่หยุดเพราะพี่ปูมัวแต่ถ่ายเนี่ยนะคะเดี๋ยวแพ้เขานะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูจะพักเบรกทานก่อนนะคะ ป้าไส้น่ากินมากเลยอะ อันนี้เป็นทริปวันที่2ของพี่ปูนะคะมีผัดกระเพาะปลาแห้งนะคะ แล้วก็ไข่เยี่ยวม้านะคะทานแบบง่ายๆนะคะโอ้บอกแล้วมากับ PUPUN ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะอดนะคะไส้ย่างของเรายังอยู่นะคะอันนี้จะเป็นต้มแซ่บนะคะต้มแซ่บเนื้อนะคะแล้วก็เอ็นตุ๋นเนี่ยแหละค่ะ ง่ายๆสไตล์ PUPUN ค่ะ2คนแค่นี้ก็ทานไม่ไหวนะคะเล่นเอาจุกเหมือนกันนะคะ เรามาดูทะเลหมอกยามเช้ากันนะคะ ชัดหนาตึ๊บเลย สวยค่ะสวยนะคะสวยสมคำร่ำลือนะคะ พี่ปูอยากให้มาดูของจริงจริงๆเลยนะคะตอนนี้ว่ามันสวยจริงๆเกินคำบรรยายเลยค่ะ วันนี้เราต่อด้วย สวนกะหล่ำเลยนะคะพักต่อไม่ต้องรอเลยนะคะเพราะว่าอากาศดีบรรยากาศดีเราจะต้องรออะไรคะเราพักโลดนะคะอากาศเย็นๆนะคะหมอกน้ำนะคะ แล้วก็ผักสวยๆแบบนี้นะคะ ในที่สุดนะคะกระทะใบเดียวก็เที่ยวไปกับพี่ปูทุกที่นะคะเริ่มที่เขาค้อนะคะแล้วเราก็มา bye bye กันที่ภูทับเบิกนะคะพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยดีกว่านะคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ